ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ Nakarin มีดหมอนะครับได้มีโอกาสเข้ามา นั่งทักทายนะครับนะกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ กที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจิหรือว่าเป็นพระยสงฆ์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างทั้งสิ้นเลยนะครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเป็นพระเกจิที่อยู่ในสายเดียวกับหลวงพ่อเดิมทั้งสิ้นเลยนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็นะครับจะได้นำเอาเป็นมีดนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้นะครับแต่เป็นด้ามไม้แกะพ่อปู่ฤาษีนะไม้ท่านได้รับชมนะ อีกหนึ่งเล่มนะครับถือว่าเป็น อีกมิติหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นมีดที่ หาชมได้ยากนะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับอย่าลืมนะครับหากท่านไหนนะครับนะอยากจะติดต่อสอบถามนะครับมีความสนใจเกี่ยวกับผ้ารอยเท้าหรือว่าจะเป็นเสื้อยันก็ดีนะ หรือจะเป็น พระรูปหล่อนะครับกุนะวัดพนมลอกนะครับนะ อำเภอท่าตะโกนะครับจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะเป็นพระกรุนะพระรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะที่มีอายุมากกว่า100 ปีนะครับนะ หากท่านไหนมีความสนใจนะครับนะอยากจะแบ่งนะอยากจะขอแบ่งอะไรอย่างนี้นะก็ด้วยความยินดีนะครับนะ ให้ท่านโทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ หรือหากท่านไหนนะครับที่มีนะครับนะเรื่องเล่าอยากจะ แชร์เข้ามาแบ่งปันนะ ก็ด้วยความยินดีนะครับนะก็แอดไลน์ผมไปนะก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199นะครับนะก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีเรื่องราวดีๆนะครับนะ หรือว่ามีมีดหมอสวยๆนะครับเก่าๆนะก็ สามารถที่จะส่งเข้ามานะครับนะก็ชมกันได้นะครับชมกันได้หากผมพอใจหรือว่าถูกใจก็ว่ากันนะครับนะเช่าหาบูชากันได้อย่างนี้เป็นต้นนะ นะครับนะ เอาล่ะนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับนะนำเอาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับน่าจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปนี้นะ นะครับนะนี่ครับก็เป็นนะ เป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะขนาดพกพาว่ากันง่ายนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ ซูมให้ท่านได้นะครับเห็นภาพนะครับนะชัดๆนะเห็น ภาพที่แกะนะครับนะนี่นะเป็น แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับนะพ่อปู่ฤาษีก็คือ เดินดงนะครับนะพ่อปู่ฤาษีเดินดงนี่นะ นะครับนะงดงามมากนะครับเป็นงดงามมากเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆก็คือ หมุนนะครับให้ท่านได้เห็นทั้ง ด้านหน้าและก็ทั้งด้านหลังนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังนะเป็น ไม้คูณนะครับเป็นไม้คูณทั้งเล่มเหมือนกันนะครับนะแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะ นี่นะครับนะก็มองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความวิจิตรงดงามนะครับนะนี่ก็นะครับมาให้ท่านได้ ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละนะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์หรือว่ากดติดตาม นะ หรือว่าหากท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านติดตรงไหน แล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็ส่วนใหญ่นะครับนะคนที่ถามเข้ามานะครับนะก็ฟังดูผิวเผิน ดูเหมือนว่าจะดีนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามา ก็หนึ่งว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานั้นก็คือต้องการเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือมีดผมจะต้องแท้เท่านั้นและจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้น ถ้าไปตอบคำอื่นเป็นปัญหานะครับนะถ้าไปตอบคำอื่นเป็นประเด็นทันทีเลยนะบางคนก็โกรธกันนะบางคนก็ ปิดสายกันไปก็เยอะแยะมากมายนะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เรียนไว้นะครับเรียนไว้ไม่ได้ว่ากันนะ ก็เนื่องจากว่าที่ผมพูดเรื่องนี้ตอกย้ำในเรื่องนี้ก็เนื่องจากว่ามีคนใหม่ๆนะครับมีท่านใหม่ๆเข้ามาเยี่ยมชมอยู่เป็นจำนวนมากนะ เพราะนั้นเราจะต้องบอกในเรื่องของจรรยาบรรณนะครับนะให้คนใหม่ๆได้ทราบด้วยนะครับส่วนคนเก่าก็อย่าเพิ่งรำคาญนะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับนะก็มา พูดคุยกันนะครับมาพูดคุยกันนะ จริงๆในเรื่องของมีดนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็จะพูดเรื่องเดิมๆนี่แหละนะครับนะแต่อาจจะต้องเปลี่ยนมีดหลายๆเล่มเข้ามาให้ท่านได้ชมเท่านั้นเองนะ เพราะมีดมันก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับ1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะ นะครับ2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับที่ท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะอันนี้หลักๆเลยนะครับส่วนที่4ก็จะเป็นกันนี่แหละนะ อันนี้หลักๆเลยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมนะครับให้ท่านเห็น เนื้อในของไม้นะครับนะไม้เป็นไม้คูณทั้งหมดเลยนะครับทั้งฝักและด้ามนะถ้าเป็นมีดยุคต้นหรือเป็นมีดคนในยุคโบราณนี่ท่านจะ นิยมนะครับท่านจะนิยมใช้ไม้คูณมาทำนะมาทำเกี่ยวกับเครื่องรางนะครับเนื่องจากว่าไม้คูณนั้น เป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ เป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์ในตัวนะครับนะฝักคูณรัดด้วยหวายนะครับรัดด้วยหวายทั้งหัวท้ายเลยนะ นี่นะครับนะหัวท้ายแต่ในส่วนกลางเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับเป็นเชือกสายสิญจน์นะครับนะ เอาละพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับก็อยากจะให้ท่านชมในส่วนของ ภายในนะครับภายในนี่นะครับนะภายในเรียกว่า ใบก็นะครับนะที่ท่านที่เป็นการตอกลายน่องสิงนะครับแต่เป็นน่องสิงแบบในยุคโบราณนะ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะมีดยุคต้นก็จะมีอายุเป็นร้อยปีต้องบอกอย่างนั้นนะครับ90กว่าปีถึง100กว่าปีประมาณนี้นะ นะครับนะมีดแต่เล่มนะครับจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนบางคนก็บอกว่าไม่ดี ต่อให้ผมบอกว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือทุกเล่มเลยต้องการที่จะ นำเอามาให้ท่านได้รับชมก่อนนะครับนะให้ท่านชมเมื่อท่านชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร นะท่านก็ติดต่อสอบถามนะครับนะกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ที่สำคัญนะครับก็คนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองผมถือว่าการมองนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนั้น ไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพร่วๆไปหมดเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะ เพราะนั้นเมื่อมองไปแล้วเนี่ยครับก็จะมีอีกสิ่งต่อไปนะครับนะ เห็นว่าใช่แล้วนะครับนะเราเท่านั้นจะต้องเป็นผู้เลือกนะครับอย่าไปให้คนอื่นเลือกให้แม้กระทั่งตัวผมเองก็ไม่จำเป็นต้องเลือกนะ พอมีดทุกเล่มเนี่ยเป็นมีดที่ผมได้เลือกมาได้คัดสรรได้คัดกรองมาเป็นอย่างดีนะครับนะ ผมก็ว่าดีที่สุดแล้วล่ะส่วนท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วนะเพราะว่า เราคงไม่สามารถไปบังคับให้ทุกท่านนะก็คือคิดเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันได้นะเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องปกติอยู่นะคงจะเป็นไปไม่ได้ทุกคนจะเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ อันนี้ผมเข้าใจเลยนะครับนะ เมื่อท่านเห็นว่าดีนะครับท่านต้องเป็นผู้เลือกนะครับนะ ก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปไว้ใน ครอบครัวของท่านนะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวมั่งนั้นก็ช่างหัวเขาแต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู และสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับประมาณนี้นะ ท่านจะต้องเป็นผู้เลือกนะครับนะเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปไว้ในครอบครองหรือไปไว้ในที่บ้านของท่านว่ากันง่ายนะครับนะ อย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นจะเห็นเหมือนท่านจะคิดเหมือนท่านจะทำเหมือนท่านนะครับนะมันคงเห็นไม่เหมือนกันหรอกนะ ต่อให้เซียนใหญ่ขนาดไหนนะครับนะ ก็คงจะ เห็นไม่เหมือนกันนะบางทีเขาบอกว่าดีท่านอาจจะบอกไม่ดีนะ นี่แหละครับเขาเรียกว่ามันอยู่ที่มุมมองจริงๆนะ อยู่ที่มุมมองเป็นนั้นว่าหากท่านต้องการเช่าหาบูชานะครับจะเป็นเล่มไหนก็ดีนะ นะครับเมื่อท่านเห็นว่าใช่แล้วเมื่อท่านพอใจแล้วนะครับนะตัดสินใจตูมเลยครับนะเมื่อตัดสินใจเราก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใคร จริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยหากท่านไปปรึกษาคนผิดคนก็หมายความว่าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อันนี้ก็ให้ระวังนะครับจะทำให้ท่านนั้นก็คือสูญเสียโอกาสนะครับสูญเสียโอกาสเป็นยังไงนะก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครอง แต่ในที่สุดอาจจะสูญเสียของดีๆไปนะครับเพราะท่านไม่ได้เชื่อมั่นตัวเองนะ ไม่เชื่อมั่นและศรัทธาตัวเองไปเชื่อมั่นและศรัทธาคนอื่นมากกว่าตัวเองประมาณนี้นะ ที่สำคัญไม่เชื่อมั่นในเซนส์ตัวเองไม่เชื่อมั่นในจริตของตัวเอง เขาบอกว่าเซนส์และจริตนี่นะครับจะเหนือเซียนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะท่านดึงออกมาใช้ให้ได้นะครับในเรื่องของจริตและเซนส์นี่นะ เขาเรียกว่าเหนือกว่าสิ่งใดต้องเรียนอย่างนั้นนะต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นในการที่เรานะครับนะอยากจะ ได้อะไรดีๆเนี่ยนะครับนะเมื่อเราเห็นว่าใช่แล้วนะครับนะที่สำคัญนั้นเราก็ต้องตัดสินใจเลือกเลยนะครับนะ ที่สำคัญเลือกแล้วก็อย่าไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาคนอื่นเขานะครับนะ